สวัสดีท่านผู้ชมชาว ไอ แอล โอ ทุกท่านนะฮะวันนี้ก็มาเป็นคลิปสั้นๆ แต่ว่ามีความสำคัญค่อนข้างสูงเลยทีเดียว นั่นก็คือเรื่องของการที่ทาง บริษัทเขาประกาศให้เปลี่ยน password ทุกคนทุก ไอ ดี นะครับ โดยปิดต้องเปลี่ยนทั้ง Warp Portal ไอ ดี แล้วก็เปลี่ยนทั้ง Ragnarok ไอ ดี สองส่วนนะเดี๋ยวผมจะทำคลิปให้ดูว่าการเปลี่ยนเป็นทำยังไงบ้าง คราวนี้ถามว่าทำไมต้องเปลี่ยนคือเมื่อ หลายเดือนก่อนเนี่ยมันมีข่าวว่ามีคนแฮ็ก ฐานข้อมูลเข้ามาข้อมูล leak ออกไปอะไรเงี้ย คราวนี้ทางเจ้าหน้าที่เขาก็ตรวจสอบแล้วก็ปรากฏว่า มีความเป็นไปได้อย่างจริง แต่ไม่สามารถไม่สามารถรู้ได้ว่ามีข้อมูลอะไรหลุดรั่วออกไปบ้าง จึงแนะนำให้เปลี่ยน password คราวนี้เนี่ยแจ้งเปลี่ยนตั้งแต่ตอนนู้นแล้วก็ไม่ค่อยจะมีใครจะเปลี่ยนกัน เพราะฉะนั้น Security ก็เลยไม่ค่อยมี คราวนี้ก็จะทำยังไงว่าพยายามจะปกป้อง ผลประโยชน์ของผู้เล่น ให้มากที่สุด ก็เลยจัดกิจกรรมเล็กๆขึ้นมาก็คือกิจกรรม ชวนเชิญชวนให้เปลี่ยน pass ก็คือ update your password for reward นะฮะ ก็คือใครเปลี่ยน pass เนี่ยจะได้รางวัลเป็น วี ไอ พี สองวันมี Battle Manual สองอัน มีกัมสองอัน แค่นั้นแหละ สาแล้วก็มีการอธิบายเอาไว้นิดนึงว่า ถ้าก็เฉพาะคนที่เปลี่ยน pass ภายในวันที่ สิบสอง ถึงวันที่ หนึ่ง นี้นะครับ ก็มีระยะเวลา สิบห้า วัน วันนี้ก็วันที่ สิบหก ก็ใครทำตอนนี้ก็ได้ก็ได้ของฟรีนะ โดยมีการประกาศช่วงท้ายกิจกรรมนี้นิดนึงว่า เพื่อทั้งหมดนี้เพื่อความเพิ่มความปลอดภัยสำหรับท่านที่ เรา ผมจะแปลอย่างนี้เราจะ อัปเดต password ทุกๆ ไอ ดี ที่ไม่ได้ล็อกอินเลยตั้งแต่วันที่ สิบสี่ ตุลาปีนี้ ซึ่งก็ผ่านมาเดือนกว่าๆเอง ซึ่งผมก็ไม่ได้ล็อกอินทุก ไอ ดี สำหรับท่านที่มี ไอ ดี เป็น สิบ สิบ นะฮะ ก็ต้องก็ก็ก็แน่นอนว่าไม่ได้ล็อกอินทุก ไอ ดี อยู่แล้ว ผมเองก็เป็นหนึ่งในนั้น ก็เลยคิดว่ามาทำใหม่อีกรอบนึง ที่จริงผมตอนนี้มีข่าวครั้งก่อนนู้นผมก็เปลี่ยนทั้งหมดพรวดเดียวแล้วนะ ยี่สิบ ไอ ดี รอบนี้ก็ต้องมาทำใหม่อีกรอบ เพราะว่าเราไม่ได้ล็อกอินซ้ำในช่วงระยะเวลาที่เขากำหนดไง สิบสี่ October ก็คือเดือนที่แล้วนี่เอง เดือนที่แล้วนู้นนี่เอง ทั้งนี้ทั้งนั้น ถ้า Account ไหนที่ไม่เข้ามาเปลี่ยน pass ในช่วงระยะเวลากิจกรรมนี้คือก่อนวันที่หนึ่งวันปีใหม่เนี่ย password ของเขา ทุก Account ที่ไม่ได้เข้ามาเปลี่ยน pass หรือไม่ได้ล็อกอินตั้งแต่วันที่สี่เนี่ย จะถูกเปลี่ยนโดยอัตโนมัติจากระบบ ในวันที่ห้า มกรา ถ้าคุณเข้าไม่ค่อยได้ล็อกอินไม่ค่อยได้เล่นเนี่ยแล้วปรากฏว่าคุณเข้า Account เข้า ไอ ดี ไม่ได้เนี่ยก็อย่าตกใจ ให้ไปใช้ฟังก์ชัน forget password เพื่อแก้ไข password ให้เป็นไปตามที่คุณต้องการ ก็คือเขาเปลี่ยนเพื่อป้องกันอะไรสักอย่างมาในระบบ security หลังบ้านเขานะ เปลี่ยนให้อัตโนมัติ คราวนี้ประเด็นมันอยู่ที่ว่า ถึงคุณไม่เปลี่ยนวันนี้ คุณก็ต้องโดนเปลี่ยนวันที่ห้าอยู่ดี ถ้าคุณไม่ล็อกไม่ได้ล็อกอินเลยตั้งตั้งแต่วันที่เอ่อสิบสี่เป็นต้นมา สิบสี่ October เป็นต้นมาสำหรับท่านที่มี ไอ ดี อยู่แล้ว ปัจจุบันเล่นอยู่ทุกวันมี ไอ ดี สอง ไอ ดี ล็อกอินทุกวันณปัจจุบันนี้ก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะไม่ต้องเปลี่ยน ตามนี้นะเนี่ยความตามนี้ ต่อไปเป็นเรื่องของการวิธีการเปลี่ยนแบบรวดเร็ว ผมจะทำให้ดูอ่ะเข้ามาหน้านี้นะฮะ warp portal dot com แล้วก็กดมาที่ account แล้วมั้งเนี่ยล็อกอินอ่ะเออหน้าล็อกอินโหลดมาหน้านี้นะ อันนี้เป็นพวก ไอ ดี ไก่นะฮะ ไม่ต้องคิดว่าจะมาแฮ็ก ไอ ดี อีเมลอะไรผมหรอก มันเป็น ไอ ดี ไก่ เอาไว้เก็บของกับเอาไว้ลงแมงทอง เพราะฉะนั้นคุณเข้ามาก็จะเจอแต่ตัวเปล่าๆ ไม่ไม่มีประโยชน์อะไรนะ อันนี้ตัวผมจะ save password ไว้ในเครื่องไว้ไว้ใน cloud ของ Google อยู่แล้ว มันจะจำ pass อยู่แล้ว เนี่ย pass จำยาวเลย ตรงนี้นะฮะ ล็อกอินด้วย Warp Portal Account ไม่ใช่เกม ไม่ใช่เกม Account นะ ล็อกอินเข้าไปครับ กดไปที่ Account Information มันจะโผล่มาสองส่วน ตรงนี้กับตรงนี้ มาตรงนี้ก่อน ข้างบนนี้คือ Warp Portal Account ตรงนี้มันจะถาม นี่คือการแก้ Warp Portal Account นะ อันนี้ถาม pass pass เก่า current password ที่เราใช้อยู่ปัจจุบันนี้ pass ใหม่ก็พิมพ์เข้าไปครับ ผมใช้วิธีพิมพ์ไว้ก่อนแล้วค่อยก๊อปมาวาง เพราะว่ามันจะเร็วกว่า เพราะผมเปลี่ยนเยอะ เป็น สิบ สิบ ไอ ดี ก็เลยใช้วิธีนี้เร็วกว่า เนี่ยแค่นี้กด change password ตรงนี้ครับ พอ change เสร็จมันจะ refresh นิดนึง แล้วเรากด save เลื่อนลงมาแล้วกด save คราวนี้ก็ไอ้ส่วนของ Warp Portal Account ตรงนี้เสร็จละคราวเราต้องมาเปลี่ยนเกม Account อีกทีหนึ่งก็เปลี่ยนครับ กดคลิกไปทีละอัน ตรงนี้ผมก็แน่นอนผมให้มันจำไว้อยู่แล้ว คือมันจำของเก่า แต่เรายังไม่ได้อัปเดตระบบเข้าไป นี่ผมก็กด submit พอเด้งขึ้นมาโครมมันก็จะถามว่าจะอัปเดต ไอ ดี นี้ไหม จัดไปครับ อัปเดต ตรงนี้เรายังไม่ได้ล็อกเอาท์นะ นี่ทำไปทีละอัน แค่นี้กด submit แล้วกดนี้ เสร็จ เป็นอันการขั้นเสร็จขั้นตอนการเปลี่ยน password ทั้ง Warp Portal Account และ ไอ ดี Account ก็คิดว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ และก็ไม่ต้องตกตกใจตื่นตูมอะไรนักหนา ก็เนื้อหามันก็มีเท่านี้นะฮะ ตามที่เขาแจ้งมา ขอบคุณมากครับที่รับชม สวัสดีครับ